สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายอาแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับเป็นเสื้อซ้อมของทีมบุรีรัมย์เมื่อฤดูกาลที่แล้วนะครับสีเขียวสวยมากๆนะครับและก็สีเขียวเนี่ยสามารถสื่อไปถึง น้องคนหนึ่งได้นะครับใน forty-eight Group Thailand นี่แหละใครที่ ตามผมดีก็น่าจะรู้อยู่ว่าผมใส่เสื้อตัวนี้เนี่ยแล้วข้างหลังเสื้อเป็นชื่อใครอยู่แล้วนะครับใส่มาบ่อยมากๆเวลาพูดถึงน้องนะครับแล้วก็ใส่ให้น้องเห็นแล้วด้วย นะครับอ่ะมาดูกันนะครับ ก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับนอกจากน้องปิ๊งพินพนาแสงบุญสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM48 ที่อยู่ในฐานะ อ่าโอชิไม่ใช่โอชิด้วยพูดผิดคามิโอชิของผมทางฝั่งวงมิ้นนะครับก็ต้องบอกว่า ในเมื่อผมยกให้น้องเป็นคามิแล้วเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง อยู่เสมออยู่แล้วนะครับไม่ว่าปิ๊งจะทำอะไร จะมีอะไรที่ เปิดเผยมาให้เราได้เห็นกันผมก็จะนำมาสรุปพูดถึงกันอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะวันนี้มาว่ากันถึง เรื่องราวของ น้องปิ๊งในมุมที่ ผมมองว่าเออย่างก้าวของปิ๊งเนี่ยทุกย่างก้าวของปิ๊งแล้วก็ก้าวแรกในเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยอารมณ์คล้ายกับ ภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเลยนะ การ์ตูนแอนิเมชันเรื่อง Toy Story ซึ่งอ่ะจะมีตัวละครตัวเอกใช่ไหมครับบัตรไหลเยียเนี่ยเขา ก็จะพูดว่า เอ่อ มีประโยคเด่นเลยก็คือสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับซึ่ง ผมว่าชีวิตปิ๊งเนี่ยการก้าวแรกของน้องในแต่ละเรื่องเนี่ย มันมันตรงกับประโยคนี้เลยนะคือสู่ความเวิ้งพักว้างอันไกลโพ้นที่ ไม่รู้ว่าข้างหน้ามันจะเจออะไรแต่น้องก็ต้องเลือกที่จะก้าวออกไปเพื่อ เอ่อ ชีวิตที่ ได้เจอประสบการณ์ใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นก้าวก้าวที่กล้ามากๆนะเพราะว่า ตัวของน้องปิงเองก็เป็นคนที่อ่ะทุกคนรู้อยู่แล้วน้องมีโลกส่วนตัวสูงเป็นคน introvert แล้วก็มีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเองมากๆแต่ การที่น้องกล้าที่จะก้าวโดยที่ไม่รู้ว่าข้างหน้าหนทางข้างหน้ามันเวิ้งว้างไกลโพ้นเนี่ยมันมันมีอะไรก็ถือว่า เป็นเรื่องที่เยี่ยมมากๆจริงๆนะครับอ่ะ ก้าวแรกของน้องปิ๊งที่สู่ความเวิ้งว้างกันนะไกลโพ้นมากๆเลยก็คือการ กล้าที่จะก้าวเข้ามา สมัครเป็นสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM48 นะครับซึ่งมันก็ไม่ใช่แบบสมัครงานแล้วจะได้เลยใช่ไหมมันก็ต้องมีการผ่านออดิชั่น อะไรต่างๆแล้ว ตัวน้องเองก็ไม่ได้ ร้องเพลงเก่งเต้นเก่งมาตั้งแต่ต้นมีปมปัญหาภายในใจเรื่องถูกบูลลี่เรื่องเสียงร้องเพลงอีก แต่น้องก็อยากที่จะแบบปลดล็อก ตรงนี้ให้ได้หวังว่าสถาบันตรงนี้จะช่วยน้องให้ได้ และน้องก็แบบ กล้าที่จะมาสมัครนะครับแล้วก็ พอสมัครแล้วมันมันก็ต้องสู้ ก็ต่อก็ต้องขยันฝึกซ้อมเพื่อให้โดนใจคณะกรรมการเพื่อที่จะ เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกรุ่นที่หนึ่งของวง CGM48 ให้ได้นะครับและน้องก็ ทำได้สำเร็จนะครับเป็นปิ๊ง CGM48 จนได้แล้วก็ ช่วงระหว่างทางมันก็ไม่ง่ายครับมันก็ต้อง อ่ะก็รู้อยู่ว่า CGM48 รุ่นที่หนึ่งเขาก็มีกฎอยู่ว่าต้องมาอยู่หอพักทุกคน เพื่อฝึกซ้อม แล้วน้องก็อ่ะเป็นเด็กที่อยู่บ้านมาตลอดก็ต้องย้ายมาอยู่ที่หอ แล้วก็ก็ต้องปรับตัว เจอเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหน้าใหม่ทั้งนั้นในชีวิต รวมถึงการเรียนการสอนในระบบ สี่สิบแปด Group มันก็ ไม่ได้ง่าย ยังมีปมปัญหาภายในใจอยู่ ร่างกายอะไรก็ยังไม่ได้พร้อมอะไรมากนักมันมันหลายเรื่องมากๆการก้าวเข้ามา สู่ความเวิ้งว้างตรงนี้นะครับแต่ว่า สุดท้ายเราก็เห็นกันแล้วครับว่าปิ๊งสามารถพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า น้องคือไอดอลที่สมบูรณ์แบบมากๆจริงๆนะครับถึงแม้ว่าอ่ะ อาจจะไม่ได้มีความนิยมระดับตัวท็อปของรุ่นหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ ถ้าวัดกันที่ความสามารถเพียวๆน้องปิ๊ง สามารถจัดการในความเวิ้งว้างตรงนี้ให้กลายเป็น สถานที่อันคุ้นเคยสิ่งแวดล้อมอันคุ้นเคยแล้วน้องก็ทำผลงาน ออกมาได้อย่างดีเยี่ยมมากๆนะครับอ่ะมาเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของ การสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอีกหนึ่งสิ่งก็คือการออกเดินทาง ก้าวสู่ โลกใหม่ๆนะครับ ก็ต้องบอกว่า อย่างน้องปิ๊งเนี่ยอ่ะถ้าใครตามแต่แรกจะรู้ว่า น้องปิ๊งเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้ชีวิตอยู่กับ อ่ะอยู่ในเมืองเชียงใหม่เนี่ยแหละในบ้านในอะไรเต็มที่เดินทางออกมาก็แบบไปเยี่ยมคุณตาคุณยายที่ลำพูนอะไรอย่างนี้นะครับไม่ค่อยเลยแบบ ออกไปเที่ยวที่อื่นสักพักอาจจะมีเที่ยวทะเลบ้างตอนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอโตมาเนี่ย โลกของน้องคือบ้านบ้านเท่านั้นเชียงใหม่จริงๆนะครับแต่ว่า เมื่อมาอยู่ของวง CGM48 เนี่ยแน่นอนมันต้องมีการเดินทางมาทำกิจกรรมต่างๆที่กรุงเทพนะครับอ่ะก็เริ่มแล้ว ได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับ มากรุงเทพ ผมจำได้เลยว่าแบบอ่ะนี่นี่เพื่อนสนิทน้องก็เล่าให้ฟังว่าเออปิงตอนขึ้นเครื่องบินครั้งแรกน้องดูแบบตื่นเต้นมากๆนะมันเหมือนการได้แบบ สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นจริงๆอ่ะว่าแบบเออฉันขึ้นเครื่องบินตรงนี้มาครั้งนี้จะเจออะไรอะไรยังไง มองไปที่ท้องฟ้าคงมีความหวังเยอะแยะตามมากมายอยู่เต็มหัวไปหมดนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นอ่ะเมื่อมัน เดินทางมาบ่อยๆและก็เริ่มชิน ก็เริ่มกล้าที่จะแบบอ่ะมาอยู่หอที่กรุงเทพนานมีอยู่ช่วงนึงที่แบบมาเตรียมงานนานอยู่ต้องมาอยู่หอเป็นเดือน ที่กรุงเทพหอบินเคเป็นเดือนๆเลยน้องก็กล้าที่จะแบบ ออกไปเดินเที่ยวกรุงเทพไปไหนมาไหนคนเดียวนะครับไปสู่ อ่ะโลกน้องอยู่เชียงใหม่ทุกคนรู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการออกน้องไปไหนมาไหนที่กรุงเทพคนเดียวมันก็ถือว่าเป็น เป็นเรื่องใหม่สำหรับน้องมากๆนะครับแต่น้องก็ กล้าที่จะออกไปเผชิญนะครับแล้วก็หลังจากนั้นโลกของน้องมันก็เริ่มกว้างขึ้นเรื่อยๆ นะครับมีไป เริ่มไปเที่ยว ไปเที่ยวเขาเรียกว่า ญี่ปุ่น ไปกับแก๊ง เขาเรียกว่าหลวงปู่เข้มในการตอนนั้นก็จะมี ปิ๊งมีคณิ้ง มีฟ้าใสนะครับก็ ถือว่าเป็นการ ได้ไปต่างประเทศเป็นครั้งแรกของน้องแล้วก็เป็นการไปกับ แก๊ง member ที่สนิทกันนะครับก็เหมือนเป็นโอ้โลกใหม่เลยนะครับจากเด็กที่ อยู่ที่เชียงใหม่อย่างเดียวก็ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ ไปกับเพื่อนๆนะครับ ก็ได้รับประสบการณ์มาดีๆมากมายได้ทำกิจกรรมอะไรต่างๆกับเพื่อนกับพี่กับน้องเยอะแยะมากมายจนกระทั่ง น้องก็กล้าที่เผชิญกับความเวิ้งว้างในโลกกว้างต่อไปอีกนะครับก็เมื่อไม่กี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาน้องก็เพิ่งไป เที่ยวมาเลเซียมาเลเซียกับ แก๊งน้องๆ member เพื่อนพี่น้อง member CGM สี่สิบแปด อีกนั่นแหละนะครับแล้วก็ได้ไป เที่ยวได้ไปสนุกสนานกับแก๊งแล้วก็ได้ไป หาหนังสือดีๆที่ มาเลเซียที่ร้านหนังสืออ่านนะครับก็เป็น เหมือนน้องได้กลับไปสู่โลกที่คุ้นเคยอีกครั้งนะชีวิตของน้องอ่ะเออนอกจากอยู่กับบ้านและ สิ่งที่น้องโปรดปรานที่สุดคือการอ่านหนังสืออยู่ในห้องสมุดร้านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ ถือว่าโอ้โห โลกของน้อง มันทั้งกว้างและมันก็ทั้งลดเข้ามาเป็นโลกส่วนตัวของตัวเองได้อย่าง งดงามมากๆนะครับ อ่ะ นั่นคือเรื่องของน้องปิง และใน อดีตและก็ปัจจุบันในการสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นนะครับ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ ราวๆประมาณสิ้นเดือนกันยาปีหน้า น้องปิ๊งก็น่าจะได้ก้าวสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นอีกครั้งก็คือ การหมดสัญญากับวง CGM48 ถ้าน้องไม่ต่อสัญญาออกไป เพราะว่ารุ่นหนึ่งสิ้นสุดสัญญาประมาณเดือนกันยาปีหน้า และถ้าน้องไม่ต่อสัญญาออกไปก็หมายความว่า มันจะเป็นอีกก้าวหนึ่งที่น้องปิ๊งจะต้องไปเผชิญนะครับ เป็นก้าวที่ไม่มีนามสกุล CGM48 ต่อท้ายชื่อเล่นแล้ว เป็นก้าวที่น้องไม่ได้อยู่ในฐานะไอดอลของ โฟร์ตี้เอท Group แล้ว ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นเช่นไร แต่ผมก็เชื่อได้ว่าเด็กคนหนึ่งที่เวลาเขาอยู่ในวงเขามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่อย่างเต็มที่สู้ทุกอย่างเพื่อความฝันของตัวเองเพื่อปลดล็อกสิ่งต่างๆที่อยู่ในใจสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้แก่ผู้คนมากมาย เขาน่าจะออกแบบชีวิตของตัวเองไว้อย่างดีแล้วล่ะว่าการก้าวสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นข้างหน้าที่ไม่ใช่ไอดอลแล้วเนี่ย เขาจะทำอะไร ชีวิตเขาจะดีขนาดไหนก็ไม่ต้องเป็นห่วงกันหรอกครับ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย ผมว่าเด็กคนนี้ใฝ่ดีแล้วก็ทำดีมาตลอดอยู่แล้ว เราเพียงแค่อยู่ข้างๆ คอยเป็นกำลังใจให้น้อง คอยดูความสำเร็จของน้อง แล้วก็ชื่นชมน้องเมื่อน้องสำเร็จ แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ น้องก็จะแฮปปี้ด้วยนะครับ เราก็จะแฮปปี้เช่นกัน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับใครที่รักและก็เอ็นดูน้องปิงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องปิงด้วยนะครับ น้องมีดีแล้วก็น้องเป็นเด็กดีมากๆที่คู่ควรกับการถูกให้กำลังใจจากทุกคนจริงๆนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ